สวัสดีครับ พี่ <coughs> แบงค์นะครับสวัสดีน้องๆม.1 เกตนะครับอันนี้จะเป็นของรายวิชาชีววิทยานะครับ ในเทอมนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะมีการสอบเรื่องหนึ่งไม่รู้ว่าเห็นบางห้องก็ยังสอนไม่ถึงก็คือเรื่องของการสังเคราะห์ด้วยแสงใช่ไหมครับซึ่งโรงเรียนเอามาสอนเป็นเรื่องสุดท้ายแถมเรื่องนี้ มีความยากพอสมควรนะครับเนื้อหาเนี่ยมันรายละเอียดค่อนข้างเยอะพอสมควร <coughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาสรุปเรื่องนี้นะครับแบบคร่าวๆให้เราฟังนะครับเพื่อให้เรื่องนี้มันง่ายขึ้นสำหรับพวกเราแล้วก็เนื่องจากเราเรียนเป็นเรื่องสุดท้ายด้วยเวลาทบทวนมันก็จะน้อยพี่ก็เลยเลือกเรื่องนี้มานะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้พี่เอาอะไรมาฝากเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับเรื่องนี้ก็คือเรื่องการสังเคราะห์ด้วยแสงหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า photosynthesis ใช่ไหมครับเราต้องรู้ก่อนครับว่าปกติแล้วในการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยจะประกอบด้วย 2 ขั้นตอนนะครับสองปฏิกิริยาใช้คำนี้แล้วกันปฏิกิริยาที่1เนี่ยเราเรียกว่า light reaction หรือปฏิกิริยาแสงนะครับอันที่2เนี่ยเราจะเรียกว่า Calvin cycle ซึ่งมีไว้สำหรับการสร้างน้ำตาลนะครับปฏิกิริยาแสงเนี่ยมีไว้สำหรับสร้างพลังงานก็คือ ATP กับ NADPH นะครับซึ่ง ATP กับ NADPH เนี่ยจะเอาไปถูกใช้ในการสร้างน้ำตาลหรือ Calvin cycle หลังจากถูกใช้แล้วเนี่ยมันจะกลายเป็น NADP บวกกับ ADP ซึ่งจะถูกวนมาใช้ใน light reaction เพื่อสร้าง ATP กับ NADPH อีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะการพูดว่าการสังเคราะห์ด้วยแสงประกอบด้วย 2 ปฏิกิริยานะครับปฏิกิริยาที่ 1 คือ light reaction หรือปฏิกิริยาแสงนั่นเองนะครับปฏิกิริยาที่ 2 คือ Calvin cycle นะครับอีกจุดเน้นหนึ่งนะครับที่น้องๆจะต้องรู้อันนี้ก็คือ chloroplast นะครับน้องๆจะต้องรู้ว่าปฏิกิริยาเหล่านี้เกิดที่ไหนนะครับlight reaction เนี่ยจะมี ตัวเขาเรียกว่าตัวรวบรวมแสงนะครับอยู่ที่บริเวณเนี่ยด้านบนนะของไทลาคอยด์นะครับอันนี้ก็คืออันที่ 1 เพราะงั้น light reaction เนี่ยจะเกิดบนเยื่อหุ้มไทลาคอยด์นะครับอันที่2 Calvin cycle เนี่ยจะเกิดใน stroma stroma คืออะไร stroma คือบริเวณที่เป็น เขาใช้คำว่าอะไรเดียก็คืออันนี้คือคลอโรพลาสต์ใช่ไหมข้างในคลอโรพลาสต์เนี่ยมันก็จะมีที่ว่างซึ่งที่ว่างในคลอโรพลาสต์อ่ะจริงๆมันก็ไม่ได้ว่างซะทีเดียวก็เลยไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรมันเหมือนมีน้ำมีของเหลวเนี่ย บรรจุอยู่ข้างในเนี้ย ซึ่งบริเวณเนี้ยเราจะเรียกว่า stroma ซึ่งในของเหลวเหล่านี้ก็จะ อุดมไปด้วยเอนไซม์หลายชนิดนะครับที่จำเป็นสำหรับการเกิดปฏิกิริยาต่างๆนะครับผมอันนี้คือภาพรวมคร่าวๆทีนี้นะครับเราจะสามารถเจาะลงไปได้อีก เจ้า light reaction เนี่ยเดี๋ยวพี่เขียนก่อนขอเปลี่ยนรูปแบบกระดาษนิดนึงนะครับพี่ไม่ค่อยถนัดกระดาษแบบนี้ สำหรับ light reaction เนี่ย light reaction นะครับก็จะแบ่งได้อีกเป็น2แบบย่อยๆนะครับ แบบที่1เนี่ยในปฏิกิริยา light reaction เนี่ยจะแบ่งได้เป็น2แบบย่อยๆนะครับแบบที่1เนี่ยคือการถ่ายทอด อิเล็กตรอน แบบ ไม่เป็นวัฏจักร ปฏิกิริยาใน light reaction นะจะมี 2 แบบ กับอันที่ 2 คือการถ่ายทอด อิเล็กตรอนนะครับแบบ เป็นวัฏจักร ถ้าใครมีปัญหากับลายมือพี่นะครับอันนี้เป็นปัญหาของน้องนะครับไม่ใช่ปัญหาของพี่นะครับ การถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบไม่เป็นวัฏจักรเนี่ยจะเกิดผลิตภัณฑ์2ตัวครับ ตัวที่1คือ N จริงๆ3ตัว NADPH นะครับแล้วก็ ATP นะครับแล้วก็ออกซิเจน มี3อันแต่ถ้าเป็นการถ่ายทอดแบบไม่เป็นวัฏจักรนะครับก็จะเกิดได้ผลิตภัณฑ์แค่ ATP เพียงชนิดเดียวตรงนี้เป็นจุดเน้นนะสำคัญสำหรับ light reaction นะครับส่วน การถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบเป็นวัฏจักรกับแบบไม่เป็นวัฏจักรเป็นยังไงนะครับก็อันนี้น้องอาจจะต้องกลับไปทบทวนเอานะครับด้วยเวลาที่พี่มีเนี่ยพี่ไม่สามารถอธิบายให้จบได้ภายในสั้นๆนะอันนี้เป็นรายละเอียดเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันนะครับนะในส่วนของ Calvin Cycle กลับมาดูตรงนี้นิดหนึ่ง Calvin Cycle นะครับจริงๆ Calvin Cycle เนี่ยก็จะแบ่งเป็น 3ขั้นตอนย่อยๆนะครับ3ขั้นตอนย่อยๆมีอะไรบ้างมีขั้นตอนที่1เนี่ยเรียกว่า Carbon Fixation เป็น3ขั้นตอนย่อยๆขั้นตอนที่2เนี่ยเราเรียกว่าขั้นตอน reduction reduction เนี่ยจะเป็นขั้นตอนที่ทำให้เกิดน้ำตาลเกิดขึ้น carbon fixation หรือเราเรียกว่าการตรึงคาร์บอนนะครับแล้วก็ขั้นตอนที่3นะครับเราเรียกว่า regeneration regeneration เนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนสาร นะครับที่ไม่ได้ถูกใช้นะเพื่อไปเป็นสารอีกตัวหนึ่งเพื่อเตรียมสำหรับที่จะวนไปเกิด carbon fixation นะครับแล้วก็ อย่างที่เรารู้กันว่าปกติเวลาการสังเคราะห์ Calvin cycle เนี่ย จะผลิตน้ำตาลใช่ไหมปกติน้ำตาลที่ผลิตได้จากการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยก็จะเป็นน้ำตาล กลูโคสใช่ไหมครับแต่ว่าการที่จะได้กลูโคสออกมาเนี่ยตรงนี้นะครับ1กลูโคสเนี่ย จะต้องผ่าน Calvin cycle 2รอบ เพราะว่าใน1รอบเนี่ยจะได้แค่น้ำตาล2เป็นน้ำตาลที่มี3คาร์บอนส่วนกลูโคสเนี่ยมี6คาร์บอนต้องเอาน้ำตาล3คาร์บอน2ตัวมาต่อกันนะครับเพราะงั้นเนี่ย1กลูโคสต้องผ่าน2 Calvin cycle นะครับ ซึ่ง ในธรรมชาติจริงๆแล้วเนี่ย พืชก็จะมีบางพืชส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมี Calvin cycle แบบปกติแต่ก็จะมีพืชบางส่วนก็มีขั้นตอนเพิ่มเติมก่อนจะเกิด Calvin cycle อีกนะครับถ้าเป็นพืชทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเรียกว่าพืช C3 นะครับมีพืชบางกลุ่มที่เรียกว่าพืช C4 นะซึ่งพืช C4 เนี่ยก็จะมีขั้นตอนเพิ่มขึ้นมาที่เรียกว่า Hatch and Slack Pathway ก่อนที่จะเกิด Calvin Cycle นะครับแล้วก็พวกพืชมีพืชอีกกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าพืช CAM นะครับซึ่งอยู่ตามที่ที่ ค่อนข้างแห้งแล้งหรืออากาศแบบร้อนอะไรเงี้ยก็จะมีขั้นตอนเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับมีขั้นตอนพิเศษเพิ่มขึ้นมานอกเหนือจาก Calvin cycle ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นรายละเอียด เดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังอีกทีแล้วกัน เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะลงลึกไปนะครับ อันนี้ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับก็หวังว่าที่เอามาฝากกันจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆนะครับผมก็มีเท่านี้ครับวันนี้ สวัสดีครับ